สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok ผ่านระบบอัตโนมัติค่ะ การเพิ่มไลค์ TikTok ในปัจจุบันนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนค่ะ แถมวิธีการทำนะคะ ไม่ใช้รหัสในการทำดังนั้นน่ะ account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน 100% ที่สำคัญไม่โดนเด้งไม่โดนแบนด้วยค่ะ เอาละค่ะ หากใครอยากรู้นะคะ ว่าขั้นตอนทำจะเป็นยังไงไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pumpfollow.com นะคะ ล็อกอินอีเมล password เลยค่ะ ตรงหน้าคำสั่งซื้อนะคะ หัวข้อการบริการเนี่ย ให้เลือกคำว่า TikTok ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกปั๊มหัวใจ TikTok ค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ให้เราคัดลอกลิงก์จาก TikTok มาเนาะ วิธีการก็คือเข้าแอป TikTok ค่ะ เลือกมา 1 คลิปนะคะ แล้วก็กดจุด 3 จุดค่ะ
จากนั้นก็กด Copy Link ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์มาแล้วเนาะ ก็นำไปวางได้เลยค่ะ
ตรงช่องจำนวนนะคะ ก็ให้เราใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 24 ไลค์ เดี๋ยวอุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ refresh หน้าจอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับไปที่ 108 ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็ใกล้ครบแล้วนะคะ เพราะว่าของเดิมอุ้มมี 24 ไลค์เนาะ แล้วอุ้มก็ใส่เพิ่มไปอีก 100 นะคะ ยอดขึ้นไวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รอไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำนะคะ เวลามีคนมาไลค์หัวใจนะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ด้วยนะว่าใครบ้างที่มาไลค์ของเรา แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์หัวใจก็ขึ้นครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok ผ่านระบบอัตโนมัติค่ะ หากใครสนใจเจ้าโปรแกรมนี้สามารถเข้าไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ pump follow เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น LINE แอดมาให้ตรงนี้ค่ะ สามารถไปพิมพ์ตามแล้วก็แอดตามกันไปได้เลยนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเลยค่ะ จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตาที่สำคัญเรายอดไม่นานด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ อุ้มหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มไลค์หัวใจ TikTok ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ